สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายสิมาหุงข้าวเหนียว กินกับส้มตำเด้อกับ กับปลาสลิดทอดจ้าเพื่อนๆ ทอดหมดละทีเดียวนี่แหละ ว่าจะประหยัดหลาย ทอดหมดละเพื่อนๆ กินกับส้มตำจ้ะ เก็บกับผัก ผักขมที่ยายเก็บมาเนี่ยจ้ะ จะเอาชิลวก มาสับส้มตำ หกโมงแล้วล่ะเพื่อนๆจ้ะ ลูกนี่สี่ปอนด์เด้อจ้ะ ก็บ่แพงหรอกเพื่อนๆ ลูกใหญ่เจ็ดแปดปอนด์แยกกินผู้เดียวจ้ะ สี่ปอนด์กำลังพอดีจ้ะ ประมาณสามขีด สามขีดนะเพราะเพราะสามขีดเลยแหละเพื่อนๆบักฮงเขาเอิ้นบักฮงอีหยังก็กรอบกรอบได้เพื่อนๆ ตำทีเดียว กินเล่นน้ำ กินเล่นน้ำจ้ะ บ่ค่อยมีเม็ดจ้ะเพื่อนๆบางหน่วยบ่มีเม็ดเลย บักฮงที่เขาส่งมาจาก บ้านเฮาเนาะ เพื่อนๆถามมาเบิ่งอีกเทื่อเด้อเพื่อนๆเด้อ มาเด้อเพื่อนๆ ถ้าตำส้มตำมาเด้เนี่ย ส้มปลาสลิดใกล้จะสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า เออ เออจ้ะ อื่นว่าสิเฮ็ดข้าวมันไก่ มีเวลาบ่หลายได้ เฮ็ดหลายจ้าเฮ็ดสองจาน แล้วจานกับเพิ่นใหญ่ นี่จ้า ส้มตำก็เสร็จแล้ว หลังจากทำงานเสร็จแล้วก็ไปเดินออกกำลังกายจ้า หิวเองอยากกินอะไรทำเอง มันสิอร่อย ซื้อเขาไม่อร่อยนะเพื่อนๆจ๋าซื้อเขานี่จะไม่อร่อยเลย เนาะ ซื้อเขานี่สิบ่แซ่บเด้เพื่อนๆจ๋า เนี่ยปลาสลิดยายแอดกะใกล้สิได้แล้วเหลืองแล้ว นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายแอดก็จะทำข้าวมันไก่เนาะ ข้าวมันไก่ อยากกินข้าวมันไก่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวขาหมูพ่อใหญ่บ่กินน้ำจ้ะข้าวมันไก่เพิ่นกินน้ำอยู่จ้ะ ข้าวคลุกกะปิก็เพิ่นกินน้ำอยู่ ยำสามเม็ดเพิ่นก็กินน้ำอยู่จ้ะ เฮ็ดอันใดเตะบางทียายแอดบ่หิวแหมเพื่อนๆถ้ายายแอดหิวยายก็เฮ็ดจังซี่แหมเพื่อนๆยายแอดหิวแต่แบบนี้ แล้วทีนี้ยายแอดก็สิมา เอา เอาผักออกเด้อเพื่อนๆเนี่ยแอดลวกผักจ้ะ ปลาสลิดได้แล้วจ้ะเนี่ย เพื่อนๆ เหลืองแล้ว กินกับส้มตำจ้ะ เนี่ย จ้ะเพื่อนๆ ไปเจ็ดโตจ้ะถุงหนึ่งจ้ะ ยายก็สิเหลือไว้กินมื้ออื่นกินบ่หมดดอกจ้ะมื้ออื่น มื้อยายก็ต้มข้าวต้มกินจ้ะ เนี่ย หลังจากเฮ็ดงานแล้วจ้ะ อื่นมีงานแต่เช้าจ้ะเพื่อนๆตื่นมาก็มีงานเลย มาจ้าเพื่อนๆ กินส้มตำกับทอดปลาสลิดกับยายแอดเดอร์ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ กับลวกผักขมทะเล เกลือพ่วงจ้ะมีกะหล่ำในจักหน่อยๆยานผักบ่อิ่มจ้ะเนี่ย มาเด้อจ้ะ บ่ได้ตำไทยเอาไปให้หมู่ <laughs> มันมาก็หิวข้าวจ้ะ แอดกินข้าวจ้าเช้าๆอย่าง หลังจากนวดแล้วสี่สองคนสี่ชั่วโมงแล้วก็กินข้าวเช้าเที่ยงจ้ะกินข้าวเที่ยง อันนี้ข้าวแลง อืม อืมจ้ะ
When Scotland play their opening game of the Euros on Monday, it'll mark their first major tournament in twenty-three years. Nearly a day as Neil Connery reports from Glasgow.
They say the best things in life come to those who wait.
อืม
But can't wait for their first match.
หาทิชชู่ มาเด้อเพื่อนๆจ้า กินกระแยด จ้ะ ส้มตำจ้ะ
Really, I can't express how much I'm looking forward.
ใบโหระพา
So welcome to Wembley. But in their campaign ahead, England await.
อืม
In Euro ninety-six, the oldest rivalry in international football left the old enemy breaking Scottish hearts.
ใบโหระพา
David Seaman denying Gary McAllister's penalty.
เฮ็ดแกงเขียวหวานหมูหวานเพื่อนๆ เด้อ
And Gazza's genius proving too much. A super goal for England. Will get off to a strong start here on Monday. Some bookies have them at two hundred and fifty to one to win the Euros. But this is a team determined to show it means business.
ปลาสลิดทอดจ้ะ
At Glasgow's fan zone, they're gearing up for the end of their long wait for Scotland expects.
ได้เจ็ดตัวจ้ะเพื่อนๆ
Neil Connery, I T V News, Glasgow.
Tonight, that rare celestial event, the solar eclipse, when the moon passes between the Earth and the Sun, took place today.
อืม
Canada saw the best of it, with only a sliver of sunlight visible round the partial ring of fire.
เพื่อนๆจะใส่พริกสิบเม็ดเด้อ
Skygazers in the U K didn't quite get the same. This is the best view from Scotland, but a bit obscured by cloud. That's it for now.
อื ม
I'm back tomorrow live from the G seven in Summit, but for now, from all the team, bye-bye.
แต่อยากกินอยู่โคกแต่ว่า ตอนนั้นกลับเมืองไทย อากาศมันร้อน
It's going to be boiling out there today, so be sure to dress for the weather.
เดือนหนึ่ง ยายแอดกินน้ำตาลโค้กแล้วก็น้ำหวานโค้กน้ำหวาน
Heinz Salad Dressing Spray sponsors I T V National Weather.
Hello, a very good evening to you as we head through the next few days.
กลับมา ไปตรวจเลือด
It is all pretty good news.
เลือด ฟุ้ง จู้เลยแม่ เพื่อนๆ
The weak cold front coming south overnight tonight. That won't cause too much trouble, but you can see as we head into the latter parts of this week into the weekend, well, it all turns pretty hot, you could say. We're expecting temperatures to be close to thirty degrees as we head towards Sunday and Monday.
คืนอยู่อีกเดือนหนึ่ง ยายแอดเป็นเบาหวาน แน่นอน
All sounds fun, but do bear in mind that U V levels are going to be very high indeed. As for this evening and overnight, well, we are going to see that weak cold front I mentioned up towards the northwest, edging its way further south and southeast overnight tonight.
แล้วถ้าอากาศมัน ร้อน
It doesn't get too far south into the hours of Friday.
ยายซื้อมาเป็นลังๆเลยน่ะแช่ ตู้เย็น
So for much of England and Wales, it's a pretty quiet night. Clear breaks, perhaps some coastal mist and fog out towards Wales and the southwest of England.
กลางคืนก็ กินกลาง เว็นก็ กินนะ โค้กนะ เพื่อนๆ
But you can see temperatures holding up around fifteen, sixteen degrees Celsius in places. So that's going to be a pretty mild night and certainly a mild start tomorrow morning.
You notice that fairly weak feature makes its way a little bit further south as we head through Friday daytime. Still some dry spells coming and going.
มันหอม อยากกินหวานๆเนาะ เพื่อนๆเนาะ ยายบอกกินอีกจัก เทื่อเลย เช็ดเลย
You can see the best of the sunshine probably out towards the southeast again. And here's where we'll see the warmest of the temperatures. So expecting to see a daytime high of around twenty-six degrees Celsius. But behind that cold front, fresher air is going to move in. So out towards the western parts of Scotland, they're going to be pegged back at around fourteen, sixteen degrees Celsius.
แต่เมืองไทย แอร์ก็สิสั่งแต่น้ำเปล่า สั่งแต่น้ำ เปล่า
Looking further ahead, as I mentioned, that jet stream stays to the north, so that allows that warm air to feed up on the continent, and you can see further south in particular, it does get pretty hot.
สั่งแต่น้ำ เปล่า มาแช่ตู้เย็นไว้ เต็มเลยบ่ให้หลานกินน้ำ
As I say, we could see highs at twenty-nine, thirty degrees by the time we get to Sunday and Monday.
หลานน้อย หลานน้อย เพิ่งสี่ขวบเนาะ เขาก็อยากกิน เนาะ
Further north, still respectable, and those temperatures above average for the time of year.
ต้อง ต้อง ปะเลาะเพื่อนๆ
High Spray sponsors I T V National Weather.
ทางใจสิบสามสิบสี่เกือบแล้วจ้ะ
Nothing compares to sailing away for it all.
เขาบอก ได้
To spending quality time together.
กินแล้วมันบ่ดีเขาเรียนกับพ่อหูเหลืองแต่หลานหน่อย ติ
Nothing compares to waking up in a new destination, to ocean sunsets, and to a Marella Cruises promise, which gives you complete peace of mind. Nothing compares. Marella Cruises. Sail with a smile. Better protected.
What Three Words makes it easy to find exact locations.
แซ่บ เพื่อนๆ
It has divided the whole world up into three meter squares. That's about the size of a parking spot.
เพื่อนๆคือสิว่า
Each square has been given a What Three Words address made of three random words.
แซ่บยังสิกะ
Next time you need to find somewhere, use What Three Words, and you'll know exactly where to go.
Blue hair. Good idea. Red. Will it show on my hair?
ขนมหวาน ข่อยยังบ่ กินเลย
New Nutrisse Ultra Colour by Garnier. Available in nine intense shades.
จะพ่อใหญ่กินจ้ะ
Five oils conditioner for nourished, vibrant colours that last up to eight weeks.
บ่กินจ้ะ
Intense colour on multiple hair textures. Nourished hair, intense colour. New Nutrisse Ultra Colour. Winner of Best Hair Dye by Garnier. Naturally.
Suffering from house embarrassment?
บ่หมดหรอกจ้ะรวบ ได้
Let Wickes create your dream bathroom from design to installation. Cure your house embarrassment with Wickes.
โลภโลภบ่คือหมู่
You've got a body. We've got dresses. Let's see if we can work something out. These styles are just eight pounds at studio dot co dot U K. Get up to fifty pounds off the garage when you buy your car insurance with one supermarket. I have to have a conversation about this. Please gather round. You might be thinking, oh, her hair's quite shiny. What does she use? This Daily Protect with antimicrobial action.
อืม
It's clinically proven to clean deeply and guard against microbes and flakes to keep you up to a hundred Flake free. This is for every day. It's for daily use. Oh, which is the one I have to use every day? Daily Protect.
ทุ่มหนึ่งเนาะ ทุ่มหนึ่ง
Said the word daily quite a few times and I quite like it. Hello? I will protect you. Daily.
เฮ็ดงานสี่คน หกชั่วโมงเพื่อนๆ สองคนก็เอาคนละสองชั่วโมงสองคนสี่ชั่วโมง สองคนสองชั่วโมงเป็นหกชั่วโมงจ้ะ เกือบตาย คนหนึ่งก็ หนักสองร้อยกว่ากิโล
Try Bold All-in-One Pods for a brilliant clean.
ผู้หญิง หมด
Soften. Always keep away from children.
Kick off the summer with extra savings on everything. Every sofa, every carpet and every brand. Everything's reduced starting ten till ten today at S C S.
สายตาได้ไอสิไปเหรอ บางทีพิมพ์ผิดอ่ะ พิมพ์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 ล่ะเพื่อนๆก็หูเนาะเวลาพิมพ์ดีดไปเลยไปเบิ่งอ่ะมันสิมีอาจสิผิดเนาะ เพื่อนแย่บ่ได้เบิ่งนะ
We all have hopes for the future, and we can help you get there. It takes a partnership. It takes Aviva.
Crime is inherently traumatic. A narrow snapshot of the event encodes onto the brain. This memory starts to become contaminated. It can destroy everything.
I really think you could help.
กินได้ปลาแล้วก็ลืมผักนั่นแหละเพื่อนๆ
Professor T, streaming now only on BritBox.
มันมันๆเนาะเพื่อนๆก็หูเนาะ ปลาสลิดมา
Interesting times for worried Tracy now on T V as we head to the Dales for Emmerdale.
อื่นเตือนสายได้
Community. It matters.
มัน มันมัน
People's Postcode Lottery, proud sponsors of Emmerdale.
ก็เขียดอีโมตากแห้งแล้วเนาะเพื่อนๆแซ่บ ตากแห้งก็เอามาทอดไหม เนี่ยยายชอบกินแต่กบบ่บ่ค่อยชอบอ่ะ เอามาตากแห้งแล้ว มันตัวใหญ่โพดเนาะยายบ่กิน อืมพี่บ้า
So, what are you going to do with your morning?
You mean except pine for you, my darling?
Behave.
อืม
What's it like? Incorrigible?
It's what you like about me. Well, one of, I imagine, an endless list of things.
จะมาเน่าคักแต่ เนาะ อืม มันเข้า ท่า
Oh, well, of course. I mean, let me count the ways. Charles!
Morning all. And what a morning it is.
อือ ฮึ
That's exactly what I say when I wake up next to his
Grab your shoes. Yes, thank you, darling. <laughs> Uh, you couldn't have picked better weather for the lakes.
Yep. Looks like it's a bit cooler there, but it's going to take a lot more than that to put me off.
You're still going then?
Absolutely.
เจ็ดมือ น้องอย่าบอกว่า กินข้าวโดนเด้อเพื่อน
But thanks for your all the same. For the journey. Not sure Andrew will approve, but
Well, don't let us keep you. Yeah, enjoy your holiday. Yeah, you and Andrea have the best time.
ๆมันติดแข้วเพื่อน
The advice yesterday. What advice, Nina? Uh, oh, I might have sounded a note of caution against holidaying with someone else's kid.
ๆอือหือเพื่อนๆติด แข้ว แขวลองแขววองข่อยเห็นไหม
I couldn't think of anything worse. Really.
Boring iawn, ond mae llawer o bethau
All need a little bit of something to cheer us up. Oh. Coming up, Stefan goes to extremes to find out how junk food affects his gut bacteria.
อืม
Welcome to the show. Chris Moyles didn't last long as a vicar. He was always too keen to get out of the church for last orders. How's that for a hot cross bun? In Rick Stein's kitchen, customers can taste the special even before it's cooked. All part of the service. Never stick your tongue out at a turtle. They're awfully sensitive.
อืมจ้าเพื่อน
This is a scale replica of Adele's backside. Fire crews use it to train on in the event it ever goes up for the Brit Awards. Adele's exploded and taken Union J with her. Hmm, judging from that year planner, the new lineup for the Sugababes have got a busy twelve months ahead. All the more important to get those intricate dance routines finessed.
ๆปลาสลิด
Quick, girls, manager of the Travelodge will throw you
กินกับส้มตำ ทอดปลาสลิดกินกับส้มตำ
Bill Clinton still regularly gets tasered by Hillary's security. That's for the dry cleaning
พักเท่านี้กินหมดก่อน
Ah, how do you open a pack of Quavers without using your hands?
สี่ปอนด์กว่าแล้วบอกลูกนี่นะ
The commissioning editors at Channel five often have to unblock the pipe that brings the program ideas to the network.
สองร้อยพอดีอ่ะเพราะมันกลัว
That'll be a new twist to the Big Brother format. Can't wait, can you?
Well, pull my cord and fill my chute. Next stop, the ground.
เดี๋ยวเพื่อนๆสิว่าเอาเด้อเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก็เด้อเพื่อนๆเจอกับยายแอดคลิปหน้าจ้า กับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย